สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1เรานี้นะครับ น้อมนำพระราชประสงค์ขององค์เหนือหัว รัชกาลที่ 9 และก็สนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ขององค์เหนือหัวรัชกาลที่ 10 นำไปสู่การปฏิบัติดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม แบบยั่งยืนเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน ด้วยหลักการตัวสำคัญก็คือ ร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบแล้วก็ร่วมชื่นชมครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1นะคะของเราเนี่ย ได้รับความไว้วางใจจากสพฐ.ได้รับคัดเลือก 1 ใน 25 เขตพื้นที่ให้ดำเนินการขับเคลื่อน องค์กรคุณธรรมนะคะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรมองค์กรคุณธรรมต้นแบบ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เราได้รับผิดชอบมอบหมายนี้เราจึง จำเป็นและก็ ทำจนกระทั่งหายความจำเป็นไปเลยกลายเป็นวิถีของเราไปแล้วว่าเราจะต้องขับเคลื่อนโดยทุกคนในสำนักงานเขตของเราเนี่ยวิธีการทำงานของเราต้องมีคุณธรรมทุกคนร่วมรับรู้ทุกคนร่วมรับทราบและร่วมกันทำปฏิบัติจนกระทั่ง เข้าใจได้ว่าเป็นวิถีที่เราต้องทำงานในส่วนนี้หัวใจสำคัญของการที่เอาคุณธรรมมาทำงานตอนนี้ก็คือว่าผู้มารับบริการนะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการด้วยกันเองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการบำนาญหรือไม่ก็เป็นส่วนงานอื่นจากภายนอกที่มาเมื่อเรารู้จักหน้าที่เราทำงานด้วยใจของเราแล้วใจมีคุณธรรมก็คือว่าเท่าเทียมกันเสมอกันไม่เลือกปฏิบัตินะคะคนที่มาทำงานกับเราเขาก็จะได้รับความประทับใจระยะเวลาสั้นพึงพอใจถูกต้องชัดเจนรวดเร็วไม่อู้งานทำในกลุ่มของตัวเองให้สะดวก แก่การทำงานของตนเองเพื่อที่จะบริการผู้มารับบริการได้อย่างรวดเร็วประทับใจและก็มีความพึงพอใจ
เราจะใช้กระบวนการ ในการขับเคลื่อนโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นของเรา โดยใช้กระบวนการที่ชื่อว่า 4A's Model ค่ะ จัดทำกิจกรรมส่งเสริมความดีขององค์กรและกิจกรรมส่งเสริมความดีของแต่ละกลุ่มงานนะคะ ก็อย่างเช่น กิจกรรมเช้าขึ้นเย็นลง ตอนเช้าก็จะนำงานนะคะ ในวันนั้นขึ้นมาทำ และหลังจากนั้นก่อนที่จะกลับบ้านก็จะต้องสะสางงานให้โต๊ะนั้นนะคะเป็นระเบียบก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ หน้าที่ของศึกษานิเทศนั้นนะคะ ก็คือให้คำชี้แนะแนะนำห้องเรียนหรือโรงเรียนนั้นจะต้องสะอาด เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็คือจะต้องเป็นการสะท้อนเข้ามาที่ตัวศึกษานิเทศเองนะคะว่าจะต้องจัดการกับตัวเองให้เป็นระเบียบให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปแนะนำผู้อื่น นั่นก็คือความดีนั้นจะต้องเริ่มจากตัวเราก่อน แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ เราก็ยังขยายผล กิจกรรมส่งเสริมความดีลงสู่สถานศึกษา โดยจะมีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขต 2 ซึ่งทั้งสองหน่วยงานนี้นะคะ เราก็ได้ เป็นพี่เลี้ยงให้ในระยะ 3-4 ปีที่ผ่านมา จนกระทั่งทั้งสองสำนักงานประสบความสำเร็จอย่างสูงนะคะ จนได้รับรางวัลโล่องค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นจากกระทรวงวัฒนธรรม และองค์กรคุณธรรมต้นแบบ จากจังหวัดมหาสารคามด้วยค่ะ ทางสำนักงานเขตก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจนะคะว่าความดีที่เราได้ทำร่วมกัน เรามีการขยายความดีไปสู่หน่วยงานอื่นๆ เป็นเชิงประจักษ์ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมสุดท้ายของ 4A's Model นะคะก็คือการเปิดบ้านคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่ทุกคนร่วมชื่นชมผลงานในการขับเคลื่อนความดีของแต่ละคน เนื่องจากว่าสำนักงานเขตของเรานั้นได้รับ รางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบต่อเนื่องมาทุกปี จึงได้มีการเสริมพลังและให้กำลังใจกับบุคลากร โดยการมอบเกียรติบัตรให้กับทุกคนในวันนี้ค่ะ
ไอ้เจ้าตัว certificate หรือว่าเกียรติบัตรแผ่นเนี้ยมันสร้างความประทับใจให้กับเจ้าหน้าที่ โดยเฉพาะวันจะปิด job โครงการหรือเขาเรียกว่าเปิดบ้านคุณธรรมเนี่ยนะคะ จะเป็นวันที่ทุกคนได้เอาสิ่งที่ทำและมาพูดคุยกันในเรื่องที่เราทำและสำเร็จ แล้วก็เราได้เกียรติบัตรที่เป็นสิ่งการันตี เหมือนกับว่าให้เกียรติบัตรพูดแทนว่าเฮ้ยเราไม่ได้ขี้ร้ายนะเราเป็นคนที่ตั้งใจทำและมันเกิดผลดีจนกระทั่งท่านผู้บริหารเขตเนี่ยได้ให้ เกียรติบัตรนี้เป็นการแสดงยืนยันว่าเราเป็นคนที่ทำงานและมีคุณธรรมภายใต้องค์กรคุณธรรม
ความหมายขององค์กรคุณธรรมอย่างยั่งยืนในความคิดของผมนะครับ ก็คือหน่วยงานที่มีจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการที่ดี หลักการสำคัญนะครับ คือร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบแล้วก็ร่วมชื่นชม เป้าหมายของเราก็คือนักเรียนเป็นคนดี มีความรู้และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข คือเป้าหมายตัวท้ายสุด เป็นที่มาของการร่วมชื่นชม ครูเพื่อ ลงไปสู่นักเรียนครับ